อีกคลิปหน้านะ พี่กูก็น่าจะกลับมาแล้ว สตาร์ทไม่ติด จอดับ ประตูซ้ายขวาเปิดไม่ได้ GT3 RS คาร์บอน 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 everything คาร์บอน ไมล์ 9,000 กว่าเองนะ รถสั่นน่ะ คุณดูดิ อุ้ย
ทำไมพี่
ดูไง ดูความเรียบร้อย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องแบงค์ยี่พีไม่ใช่ Goody K แล้วนะ ฝากถึง FC ทุกคนนะฮะ ที่คิดถึงพี่กู๊ดผมอยากจะบอกว่าผมคิดถึงเช่นกันนะฮะ รอสักครู่ ตอนนี้น่าจะอีกคลิปหน้านะ พี่กู๊ดก็น่าจะกลับมาแล้ว
อีก2 คลิป
อดทนรอกันสักนิดนึงนะฮะ ถึงพี่แบงค์เนี่ยน่าจะไม่เท่เท่าพี่กู๊ดแต่ผม ตลกนะ <laughs> ก็จะเปลี่ยนเป็นช่องเขาเรียกอะไรอะจากช่องรถเป็นช่องตลกแล้ว ก็คือโบ๊ะบะแล้วตอนนี้ถ้าเทียบสาระเป็นเต็ม10ของผมให้ 0.3 <laughs> ไม่มีสาระไม่ถึง 1% โอเคฮะ ก็ทำงานกันหน่อย โอเค วันนี้มาอยู่กับช่องบริการที่2ครับ ยี่ห้อที่คุ้นเคย อีกแล้ว คันนี้นะ คุณรู้ไหมเป็นอะไรมา
แบตหมด
ใช่ แบตหมดอีกแล้ว ผมไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมทุกคนจะต้องปล่อยให้แบตมันหมด ยับ
อันนี้เจออะไรบ้างพี่
คันนี้นะ เอาอาการที่เจอก่อนแล้วกัน เพราะกำลังไล่อยู่ มาถึงสตาร์ทไม่ติด จอดับ ประตูซ้ายขวาเปิดไม่ได้ สตาร์ทติดกดชึ่มเครื่องติด แต่จอเนี่ยคือดำมืด แบบ โอ้ โอเคฮะ ตอนนี้ก็กำลังไล่สายไฟอยู่นะ แล้วก็คันนี้ด้วยความที่แบตเตอรี่เดิมของแมคลาเรนนะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นลิเธียม คันนี้พี่เจ้าของต้องการเปลี่ยนเป็นแบตธรรมดา ผมต้องบอกงี้ก่อน ถามว่าเราแนะนำไหม เราแนะนำให้เปลี่ยนเป็นลิเธียมเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่ลิเธียมอาจจะแพงมาก แบตลิเธียมเนี่ยผมเช็คราคาของปีที่แล้วนะ ปี 2566 นะ ลูกละ 130,000 ปีนี้อาจจะแพงขึ้นนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าพี่คนนี้เขาอยากจะเปลี่ยนเป็นแบตธรรมดา แต่แบตธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ด้วย เป็นอุปกรณ์ตัวแปลงสัญญาณเพื่อให้ไอเขาเรียกอะไรนะ ฟังก์ชันที่บอกว่าแบตมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะต้อง coding ใหม่ register แบตใหม่ให้เป็นแบตธรรมดา ไม่รู้ว่าจะจบท่าไหน แต่ตอนนี้จะต้องแก้ไขมันก่อนนะ ว่าไฟมันไม่โชว์ ช่างเราก็กำลังรื้อเลย ถ้าคนเขาเรียกอะไรนะ คนไม่ชินนึกว่ากำลังขโมยรถอยู่ เนี่ยดูดิ
ต่อตรง
ต่อตรงเนี่ย ตอนนี้กำลังต่อตรงอยู่ ซ่อมไปเรื่อย ซ่อมไปเรื่อยครับ เรากดข้ามมินิคันนี้ไปเลย จอดนานเหลือเกิน จอดนานเหลือเกิน นี่ผมพามาดูอีกโปรเจกต์หนึ่งนะ โปรเจกต์นี้ไม่เคยพามาดูใกล้ๆเลย S2000 Swap K20 C1 ใกล้ความเป็นจริงแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้วฮะ ตอนนี้ก็คือใช้คำว่าของที่เป็นฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนะครับ เฉพาะ Engine Bay นะ เฉพาะห้องเครื่องนะ เข้าไปหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังดูเรื่องของว่าเราจะต้องแก้อะไรบ้าง ก็โอเค ก็เจอเรื่องแบบท่ออินเตอร์ต้องแก้นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สายไฟต้องแก้นิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วใกล้แล้ว ใกล้มากๆแล้ว คุณดูนี่ คุณดูนะ เป็นไง นี่หม้อน้ำ
ทำไมมันเป็นโฟมทำไมเป็นโฟมอะพี่
หม้อน้ำ อ้าวทำไมเป็นโฟม คือนี่ไง บังไง เผื่ออะไรไปโดน
ไม่ฝุ่นเข้า
ไม่ใช่หมายถึงว่าเผื่อแบบคนทำอะไรกระเด็นมา เดี๋ยวไอ้แผงหม้อน้ำมันจะพัง เข้าใจไหมมันจะแบบมันจะทะลุแล้วรั่ว ก็เลยต้องเอาโฟมบังไว้ โฟมนี่ก็สั่งผลิตนะ สั่งผลิตโฟมมา เป็นไง แต่จริงๆเอามาจากลังน้ำแข็งแหละ เอ้ยใช้พอดีเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวผมส่งไปแก้ท่อก่อน จะมีทำท่อเสีย แก้ท่ออินเตอร์นิดหน่อย แล้วก็กลับมาดูเรื่องสายไฟเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าต้องบอกว่า S2000 นะครับ เดิมๆ คันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น AP1 มันเป็นลิ้นคันเร่งสาย พอเปลี่ยนเครื่องเป็น K20C แล้วนะ จะต้องเป็นลิ้นไฟฟ้า คันนี้กล่อง MoTeC ด้วยนะ คือจริงๆอ่ะ คันนี้แม่งไม่นานขนาดนี้หรอก แต่รอ MoTeC อะเกือบปี เฮ้ยคุณจะไปไหนอะผมขายของกันดิ
ขายของไง
เออ นี่ ไปเราไปขายรถก่อน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ความดิบ อย่างเช่นปลาแซลมอน ปลาโอ นะครับ แล้วก็เนื้อแบบ medium rare เอ้ยทำไมเอาคนละดิบเหรอ มันก็ดิบเหมือนกัน นี่ผมขอเสนอเลย คันนี้ สวยไหมสวยไหมพาเดินวนก่อนหนึ่งรอบ สี silver นะครับ สวยมาก คือจริงๆตอนนี้นะ ต้องบอกว่าเทรนด์สีแบบเรียบๆกำลังมา สีดำ สีขาว สี silver แม่งมาเลยตอนนี้ คันนี้ฮะ 991.1 GT3 RS ไม่มีอะไรที่จะแบบดีไปกว่านี้ละ เพราะอะไรรู้ไหม รุ่นเนี้ยมันไม่แพงมากเว้ย ราคามันกำลังดี ใช้คำว่า 10 กว่าล้าน แต่คุณได้ขับแบบ top line ของ Porsche คุณดูนี่ นี่ผมทำดูนี่ เบาขนาดไหน โลโก้ยังเป็นสติกเกอร์ คิดดู คิดดู ลดน้ำหนักแบบ 3 ขีด นี่เป็นไงฮะ ล้อนี่เป็น center lock ล้อเป็น center lock ยาง Cup Two จากโรงงาน เบรกคาร์บอนเซรามิก และที่ขาดไม่ได้ เหมือนรถแข่งไหม ช่องระบายลมในซุ้มล้อ เพื่อเพิ่มความ aerodynamic เป็นไง นี่ ตามมาตามมา นี่ฮะ อันนี้เราจะเห็นกันใน Porsche Turbo นะ Porsche Turbo แต่พอเป็น GT3 RS แล้วอ่ะเขาเอามาใช้เพื่อที่จะแบบเอาลมเย็นเข้าไปอ่ะแบบเวลาเราวิ่งแล้วลมมันจะแบบ เข้าไปอย่างนี้เลย เข้าไปดูดอากาศแบบ สร้างแรงม้าได้แบบมหาศาลฮะ ดูข้างในไหมดูข้างในไหมมาดูนี่ คาร์บอนกับ Alcantara เป็นของคู่กันนะ พวงมาลัย Alcantara นะ เป็นไงเบาะ โห คันนี้ใส่ตัวยกเบาะนะครับ ตัว ลิฟต์ของ Full Function ด้วย ก็คือจะทำให้เบาะมันเอนขึ้นหน่อยนะครับ ออปชันเนี่ยคาร์บอน คาร์บอน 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 everything คาร์บอน ไมล์9,000 กว่าเองนะ ไมล์9,000 กว่าเองนะ และที่ขาดไม่ได้ นี่ฮะ รถ Porsche ที่เปิดประตูอ่ะ จะต้องดึง อย่างนี้ นี่เป็นไง สวยไหม คุณเชื่อป่ะ ไอ้ที่เปิดประตูแบบเนี้ย ผมสารภาพกับทุกคนในคลิปเลย คือครั้งแรกอะ ตอนผมทำงานกับรถแบบนี้ครั้งแรก ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ที่ Full Function คุณเชื่อป่ะ ผมอะก็เขิน ไม่กล้าถามใครว่ารถมันเปิดประตูยังไง เข้าไปนั่งปุ๊บ เลื่อนรถเสร็จจอด ไปนั่งอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงอะหาที่เปิดไม่ได้ ดูเหี้ยที่เปิดอยู่ไหนวะ แม่งเหี้ยที่เปิดอยู่ไหนวะ จนเพื่อนมาเปิดประตูอะถามว่าทำไมไม่ลง ก็เลยหันไปบอกว่า ขอบคุณครับ กูหาที่เปิดไม่เจอ โอ้โห ไม่เป็นเลย นี่ และเสน่ห์ของ GT3 นะครับ นี่ครับ wing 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 ใหญ่มาก จริงๆแล้วอันนี้คือเป็นคาร์บอนนะ แต่ว่าจุดหนึ่งอ่ะเขาจะทำสีมา จุดหนึ่งเขาจะทำสีมา นี่คาร์บอนหมดนะ พวกนี้เป็นคาร์บอนหมดนะ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะ หลังคาคาร์บอน แก้มคาร์บอน คือจริงๆแล้วมันเป็นรถที่แบบ เดือดมาก นี่มาดูฝั่งคนนั่งกันบ้าง นี่ผมให้ดูชัดๆเลย เป็นไง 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 ไม่สบาย อย่าถามหาความสบายจาก Porsche GT นะครับ อย่าถามหาความสบายจาก Porsche GT แต่ ให้ถามหาความเร้าใจ นี่ คันนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ขอไม่บอกแล้วกันนะฮะ ให้โทรมา เบอร์เดิมขึ้นตรงนี้ เบอร์เดิม นะครับ น่าสะสมเร้าใจ 9,000 รอบ The best ไป ขายของแล้ว สบายใจแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนี่ ไปดูฝั่งฟิล์ม ผมไปอ่านคอมเมนต์ YouTube มา เขาบอกว่า พี่แบงค์เนี่ย ก็คือไม่ค่อยพาไปเดินที่ไหนเลย คือผมเจ็บเข่าไง ไม่ใช่ ผมก็พาไปแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ พาไปแบบดูแบบเน้นๆเลย นี่คันนี้ Porsche Panamera Turbo ครับ ก็คือคันนี้ที่เราจูนไปนะ คันนี้เราจูนไป ผมจำไม่ได้ว่ากี่ม้า แต่ผมรู้ว่าแรงบิดมัน1,000 นิวตันอ่ะ คือโคตรแรงอ่ะคันนี้ เป็นเครื่องเดียวกับ Lamborghini Urus Audi Q8 แรงมากแรงมาก คุณดูเบรกดิ10 pot นะ10 pot คาร์บอนจานคาร์บอนตึงมาก ฝาโปร่งคาร์บอน ใช้คำว่า รถพ่อบ้าน แอบซิ่ง เสียงโคตรลั่นอ่ะ ผมพูดเลย ฟังเสียงไหม ฟังเสียงไหมเอาซะหน่อยไหมเอาซะหน่อยไหม ก็ถ้าพี่เจ้าของเห็นคลิปนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ตากล้องเขาให้ผมแบบ
<laughs> ไม่เกี่ยว
ให้ผมทำนะ
ไม่เกี่ยวดิ
คือจริงๆแล้วผมไม่เกี่ยวเลย ฟังเสียงไหม ฟังเสียงไหมเรามาดูนี่เลย V8 Turbo เอ๊เป็นไง นี่ Panamera Turbo นี่คุณว่ามันดังยัง
ยังพี่ยัง
เออคุณว่ามันดังยังนี่ผมเปิดนี่เลย โห ไม่ได้ติดแค่สติกเกอร์เทอร์โบนะครับ
ขอลั่นๆเลยขอลั่นๆลั่นๆ
เขาเรียกอะไรเหรอ มันติด soft limiter มันก็เบิ้ลได้แค่ 3,000 รอบไม่แหละ รถสั่นน่ะคุณดูดิถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะแบบ700กว่าม้าคันเนี้ย700แบบ700กว่าม้าใช้คำว่าประเทศไทยใครก็ได้ก็มาดิบนทางด่วนนะก็มาเลย อยากเจอเหมือนกันนะลัมโบอ่ะอย่างเงี้ยแต่พี่เจ้าของพูดผมไม่เกี่ยว ผมไม่รู้เรื่อง นี่ฮะรถยังไม่ได้ส่งมอบเลยอ่ะ จริงๆจริงๆรถมันเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือจดทะเบียนเอาเล่มเอาอะไรแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้พี่เขาที่โคราชนะสวยนะ พี่เขาไปใส่ชิ้นคาร์บอนมาเพิ่มนะครับ ชิ้นคาร์บอนมาเพิ่มก็ ตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะเราไม่นิยมเอารถมาตากแดดนะ แต่ว่าพอดีอ่ะมันมีฟิล์มเปิดตรงนี้ผมก็เลยเก็บฟิล์มแล้วก็เอามาตากแดดให้มันเขาเรียกอะไรอ่ะให้มันแห้ง นะครับแล้วก็ภายในวันสองวันนี้แหละเดี๋ยวเราจะส่งกลับโคราชละจะเป็นพ่อหนุ่มภาคอีสานละพี่เจ้าของนะ สปอร์ตใจดีโคราชผมพูดแค่นี้แหละ สปอร์ตใจดีโคราชรถเนี่ยวิ่งไป 1,000 โลแล้วนะแต่ ใส่ header แล้วใส่กรองอากาศแล้ว จูนแล้ว ฟังเสียงไหมคือผมไม่เกี่ยวนะครับก็ขอให้อะไรที่มันผิดพลาดตกไปเป็นความผิดของตากล้อง นะครับ แบงค์ไม่ได้ตั้งใจอุ้ยเบาะมันนั่งสบายเหมือนกันนะเนี่ย เบาะมันนั่งสบายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย position ของ GR86 มันดีเหมือนกันนะ มันดีเหมือนกันนะ คือมัน เตี้ยฮะเตี้ยค่อนข้างเตี้ยแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมันอยู่ในมุมเดียวกับหน้าอก นะครับถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงในเรื่องของการแบบแข่งรถเนี่ย นี่เป็น position ที่ขับค่อนข้างสบายนะ
พร้อมซิ่ง
ใช่ใช่เนี่ยสามารถ heel and toe เอ้ย heel and toe ได้ด้วยนะ
เฮ้ย
ทาคุมิไง คุณรู้ไหมเนี่ย heel and toe ด้วย ก็คือคันเร่งแป้นคันเร่งกับแป้นเบรกอะมันไม่ได้ห่างกันเกินเนี่ยเราสามารถ heel and toe ได้เออดีว่ะดีว่ะดีว่ะ โอ้ยเกียร์ดีนะ feeling ของเกียร์เนี่ย ค่อนข้างดีเลย นุ่ม แล้วก็เป็นล็อกดีนะครับ แต่ถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็ยังเป็นโตโยต้าอยู่ก็คือต้องยก ตรงนี้ ดันเข้าเกียร์ถอยหลังนี้ เฮ้ยเบรกมือนี่เหมาะกับการ drift เลยนะแบบ อุ้ย ไอ้ยา ไม่ธรรมดานะเนี่ย แม้กระทั่งที่เท้าแขนอะ พี่เขายังแต่งเลยนะ คุณดู ลาโซ่แต่งนะ นี่ช่องแอร์ก็แต่งนะ นี่คาร์บอน เป็นไง คาร์บอน
เก็บหมด
คาร์บอนคาร์บอนนี่แต่งเครื่องเสียงด้วย แต่งเครื่องเสียงด้วย เขาบอกว่าคันนี้เขาจูนแล้วนะครับเป็นจูนแล้วนี่มีกระจกมองหลังแต่งโอ้ยตรงนี้แต่งยังเหลืออะไรให้แต่งอีกมั่งดีกว่านะ
ใส่ roll bar
เออเขาพูดว่าเขาจะใส่ roll bar ว่ะ ไอ้เหี้ยเรื่องจริงเขาบอกตอนแรกผมบอกว่าพี่ใส่ครึ่งหลังอะสวยแล้วรถใช้งานเขาบอกเขาใส่นี่เลยลงนี่เลยคาดอย่างนี้เลย
แข่งรถแล้ว
เออว่ะเหี้ยเขาใจเขาได้ว่ะ อุ้ย แหวนอยู่แหวนอยู่ พอแล้วพอแล้วเจอตัวพี่เขาได้นะ ที่แบบที่งานแข่งรถเออแล้วก็มันไม่ใช่ตัวพิเศษนะที่คุณถ่ายไปเมื่อกี้นี่เห็นไหม10 ปี anniversary โอ้โห ลูกค้า Fullfunction นี่คือว่างไม่ได้ว่างไม่ได้จริงๆนี่ฮะ Lamborghini Huracan Tecnica คันนี้พี่เจ้าของบอกว่าวันนั้นเขามา เขาบอกพี่แบงค์เอาแบบเนียบๆเลยกี่วันก็ได้ ผมไม่รีบ นะครับก็มาจัดการชิ้นดำนี่คุณดู นี่เงาเหมือนสีพ่นเลยนะก่อนยังมีลายนิดนึงนะอันนี้แบบดีมากคือฟิล์มตัว ไอ้ดำเงาอันเนี้ยมันเป็นฟิล์มที่สามารถที่จะ self healing ด้วย ปกติอะถ้าเป็นฟิล์มสีอะมัน self healing นิดเดียวแต่อันนี้เป็นฟิล์มแบบ self healing จริงๆเลยก็คือพวกมีรอยขนแมวเนี่ยมันลบได้นะครับ
ลองไหมลองไหม
ฮะ ไม่เอาไม่เอา ลองแบบลองรถอื่นน่ะลองพิวผมอะได้แต่ว่าอันนี้ไม่ไหว นี่แล้วก็เป็นไงนี่ นี่ก็เพิ่มสีดำนะครับ และอันนี้จริงๆเหมือนไหมเหมือนคาร์บอนอยู่นะ ไม่ได้เป็นคาร์บอนนะ ไม่ได้เป็นคาร์บอนเป็น คาร์บอน Fullfunction นี่ แล้วก็เดี๋ยวมีพวกชิ้นดำเล็กๆเนาะค่อยๆเก็บไปนะครับแล้วก็นี่เลยด้านหลังตรงเนี้ย วันนั้นพี่เขามาดูเนาะ เรา เอาฟิล์มใสอะ แปะให้เขาดูเพราะจริงๆอะ ไอชิ้นเนี้ยถ้าเป็นสีใสอะตอนที่ซื้อรถอะ มันถูกกว่านะ แต่พี่เขาแบบ ก็แบบ
แจกให้พี่
รวยเราก็สั่งเป็นสีด้านมาแล้วเดี๋ยวเราจะติดตัวแรปใสเข้าไป คือมันจะทำให้ตัวเนี้ยมันเป็นสีใสตามที่เขาอยากได้เพราะเขาบอกว่าถ้าสมมุติผมซื้อ option ตัวที่มันถูกมาเนี่ย เวลาบางทีเวลาขายอาจจะดูว่าไม่สุด อาจจะดูว่าไม่สุดไม่ตึงก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับนี่แล้วข้างหลังนี่คุณดู diffuser หลังนี่ เห็นไหม เงานะ เหมือนกด option จากโรงงานเลยนะ อุ้ยสวยมากนะ เนียนเลยอ่ะเนียนกริบเลยอ่ะ นี่คือจริงๆมันเก็บงานหลายรอบอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้แบบเนี้ย ก็คือ พี่ช่างเขาพูดว่าขอเวลาให้ผม ได้ทำแบบเนียนๆหน่อยเขาเป็นพี่คาเลน <laughs> แต่ก็นี่ครับข้างล่างนะฮะคุณเห็นไหมก้มข้างล่างก้มแบบกล้องแบบล่างสุดเลยคุณจะเห็นตรงนี้เราก็ติดคาร์บอนไปด้วย เห็นไหมเนี่ยเป็นคาร์บอน พอแล้วเราเริ่มเจ็บเข่าโอ้ย
โอ้ยนี่อันนี้ติดมาแล้วใช่ไหมพี่ทำไมใส่นะ
ไม่ใช่นี่กระจกโอ้โหฝั่งนี้นะฮะก็เป็น
อ๋อกระจก
Ford Everest Ford Everest ที่เราเห็นคลิปที่แล้วที่เรากำลังลอกฟิล์มมันอยู่ ตอนนี้ก็ใช้คำว่าเราเดินเล่นไปแล้วแป๊บเดียว
เปลี่ยนแล้วสิ
เปลี่ยนละเป็นสีนี้สวยนะผมว่าสวยกว่าคือไอ้สีแบบนั้นอ่ะ มันก็เท่ดีแหละแต่ว่าพอเป็นสีเงาอ่ะมันดูเหมือนว่าเราทำสีจริงๆจริงๆมันเหมือนมากฟิล์มมันโคตรเงาเลยอ่ะ โหดมากเลยโหดมากแล้วเรานี่ด้วยเป็นไงคุณดูโลโก้ Ford นี่ผมแถมให้เขาด้วยสวยไหม เห็นไหม เท่นะ เท่นะเป็นกิมมิคเป็นกิมมิค เป็นกิมมิคสวยเลยตรงนี้ก็ ใช้เป็นฟิล์มตัวดำของเรานะเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จน่าจะอีกประมาณวันสองวัน วันสองวันก็เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วส่วนร้านล้างรถนะฮะก็ยังมีผู้คน เข้ามาบ่อยอยู่ นะครับนี่ Porsche เนี่ยออกไปแล้วก็เข้ามาล้างนะ BM ก็ล้างนะ ทำหมดทำได้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่อ่ะเข้ามาแล้วเขิน อยากจะมา full function แต่แบบไม่มีรถไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะมาซื้ออะไรกับผมนี่เลย ดูนี่ ดูนี่ ผมมีร้านกาแฟ ให้พวกคุณได้นั่ง ดูการทำงานของพวกผม ที่เดินไป เดินมา เดินไป เดินมาวันๆไม่ทำอะไรเดินไปกับเดินมา
เนี่ยหมายถึงว่าทำงานทั้งวัน
อ๋อทำงานเดินขยันขันแข็ง ก็มานั่งที่ร้านกาแฟได้ ผมแนะนำวอฟเฟิลอร่อยมากตอนร้านเขามาเปิดครั้งแรกอ่ะผมอ่ะ สั่งวอฟเฟิลเว้ยแล้วข้างในมันเป็นไข่ใช่ไหม เป็นเบคอนใช่ป่ะผมกินกับซอสมะเขือเทศแม่งโคตรแปลกเลย แต่ก็คือด้วยความปกติของเราเป็นผู้คนไทยเนี่ยเรากินแบบนี้ พี่เขาบอกน้อง กินกับน้ำเขาเรียกอะไรนะน้ำเชื่อม
น้ำผึ้ง
น้ำเชื่อมน้ำผึ้งอะไร
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม syrup maple syrup เฮีย โคตรอร่อยเลยว่ะแม่งแบบ เปิดโลกอ่ะคือแบบ เฮียอร่อยชิบหาย รู้งี้กูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ปกติกินแต่กล้วยแขก <laughs> วันนี้ก็ฝากทุกคนกด subscribe กดติดตามทั้งช่อง YouTube Facebook Instagram ไม่มี Instagram ของพี่กูดดี้ด้วย Instagram ของร้านด้วย Instagram ของ Film Factory ด้วย และ Instagram ของแบงกี้ด้วย เฮ้ย ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ